สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะ ในวงการ T-Pop นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับหนึ่งในสมาชิกนะคะของวง Atlas นั่นเองสำหรับ Atlas นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่น่าติดตามมากๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะในวงการ T-Pop เองนะคะ ก็มีหลายๆวงจริงๆนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเดบิวต์นะคะ แล้วก็โชว์ผลงานให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกัน ก็มีทั้งเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยแบนด์เลย แล้วก็อีกหนึ่งวงอย่าง Atlas ถือได้ว่าเป็นวงที่มาแรงจริงๆนะคะ กับหนุ่มๆแต่ละคนที่ถือได้ว่ามีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นกันทุกๆคนเลย ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนๆเนี่ยนะคะ ถึงได้มีการติดตาม Atlas แล้วก็ชื่นชอบ Atlas มากๆเลย ซึ่งเรานะคะก็เคยพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักนะคะกับสมาชิกในวง Atlas เนี่ยหลายๆคนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งสมาชิกที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับวง Atlas เนี่ยนั่นก็คือแทดนั่นเองนะคะสำหรับแทดนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็มีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็มีความโดดเด่นนะคะที่ไม่แพ้กันเลยเขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีสไตล์แบบว่าความเท่ๆคูลๆนะคะ หรือว่าหลายๆคนก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มเกาหลีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีหน้าตาไปทางสายเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ โดยแทดเนี่ยนะคะก็คือเรียนอินเตอร์นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็อายุเท่ากันเลยนะคะกับมิวออนนั่นเองก็คือเกิดปี สี่หก เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสองคนนะคะที่อยู่ในมักเน่ไลน์หรือว่าอยู่ในกลุ่มของน้องเล็กของวงนั่นเองนะคะ ก็เป็นสองคนที่พี่ๆในวงเนี่ยก็ต่างเอ็นดูนะคะ นั่นเองหรือว่าบางครั้งก็แบบมีพี่ๆในวงเนี่ยก็แอบแกล้งอยู่เหมือนกันก็ได้เห็นเป็นโมเมนต์ความน่ารักนะคะของวงนี้นั่นเองนะคะแล้วแทนเองเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชื่นชอบในเรื่องของการร้องการเต้นนั่นเองนะคะทำให้เขาเนี่ยแบบว่ามุ่งมั่นในทางด้านนี้เนี่ยมากๆเลยนะคะ ก็คือชื่นชอบในเรื่องของการร้องการเต้นแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะก็คือมีความใฝ่ฝันในเรื่องของการเป็นศิลปินนักร้องนั่นเองนะคะแล้วก็เดินทางตามหาความฝัน จนทำให้เขาเนี่ยนะคะได้กลายเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Atlas นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่มีความโดดเด่นมากๆเลย โดยแทดเองนะคะเขาก็เคยผ่านผลงานในวงการบันเทิงเนี่ยก็อย่างเช่นแบบว่าเดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบว่ามีการแบบเดินแบบมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ด้วยความที่แทดเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีรูปร่างนายแบบหุ่นนายแบบนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการเดินแบบนั่นเองนะคะ แล้วก็ก่อนที่แทดเนี่ยจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Atlas เนี่ยเขาก็เคยเป็น ศิลปินฝึกหัดนะคะจากค่ายโฟโนล็อกมาก่อนแล้วนั่นเองนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับเจษนะคะหนึ่งในสมาชิกของวง Atlas ที่เขาเนี่ยก็เคยเป็นศิลปินฝึกหัดนะคะของทางโฟโนล็อกมาก่อนนั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาอัปเดตกันนะคะ เกี่ยวกับแทถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่มาในสายของความขี้อ้อนนะคะน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพอเต้นหรือว่าพอร้องเพลงแสดงอยู่บนเวทีเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมของเขาก็คือเป็นมุมเท่ๆหล่อๆเนี่ยนะคะ ส่วนการแต่งตัวของแทเราก็มักจะเห็นเขาเนี่ยก็มีการแต่งตัวแบบว่าสไตล์ street นะคะ หรือว่าเป็นแนวมินิมอลเท่ๆนะคะ หรือว่าเป็นแนวเกาหลีอะไรอย่างนี้ หลายๆคนก็มักจะมองแทเนี่ยแบบมีความเป็นเกาหลีสาย Korea อะไรมากๆเลยประมาณนี้นะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับหนึ่งในสมาชิกของวง Atlas นั่นก็คือแทนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ